สวัสดีค่ะ วันนี้ปามาตอบคำถามนะคะ ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนคนพิการนะคะสำหรับผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ที่มาขอรับการขึ้นทะเบียนคนพิการนะคะ วันนี้นะคะมีคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาขอขึ้นนะคะ โดยคนไข้เนี่ยเพิ่งเป็นได้1เดือนนะคะ อันนี้ปาจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเป็นสโตรกนะคะ ไม่สามารถที่จะขึ้นทะเบียนคนพิการได้เลยหลังจาก เป็นนะคะ หลังจากเป็น เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมองของเรานะคะมีการบาดเจ็บนะคะ มีการบาดเจ็บช่วงแรกเนาะ แล้วก็หลังจากภาวะสมองคงที่คุณหมอให้ยา แล้วก็ต้องได้รับการฟื้นฟูทำกายภาพบำบัด ทำกิจกรรมบำบัด หรือ speech therapy นะคะ ฝึกพูดต่างๆนะคะ สมัยก่อนนะคะ ต้องได้รับการบำบัดฟื้นฟูนะคะ อย่างน้อย 6 เดือนนะคะ ถึงจะได้รับการประเมินว่าคนไข้นี้เข้าเกณฑ์พิการหรือเปล่านะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เกณฑ์ในการประเมินความพิการลดลงเหลือ 3 เดือนนะคะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า คนไข้มีภาวะคงที่และได้รับการฟื้นฟูนะคะ ผ่านไป 3 เดือนนะคะ ทีมแพทย์ทีมกายภาพบำบัดจะร่วมกันประเมินความพิการคนไข้นะคะ ว่าคนไข้สามารถใช้กิจวัตรประจำวันได้หรือไม่นะคะ หมายความว่ายังไง บางคนบอกว่าคุณหมอทำงานไม่ได้ คำว่าทำงานไม่ได้หมายถึงไปประกอบอาชีพเหมือนเดิมไม่ได้ บางคนทำเกษตร ยกมัน ตัดอ้อย หรือบางคนทำรับเหมาก่อสร้างอย่างเงี้ย บางทีเขาไม่ได้ประเมินถึงขั้นนั้นนะคะ เขาประเมิน แค่กิจวัตรประจำวันนะคะ โดย คิดง่ายๆก็คือแบ่งร่างกายนะคะ แบ่งร่างกายออกเป็น 5 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนแขนนะคะ แขน 1 แขน 2 ขา 3 ขา 4 ลำตัว 5 นะคะ โดยมีส่วนใดส่วนหนึ่งใน 5 ส่วนนี้ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ ไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้เป็นกฎหมายนะคะ นั่นหมายความว่าคนที่เป็นอ่อนแรงครึ่งซีกและผ่านการ ฟื้นฟูต่างๆ 3 เดือน คุณหมอเขาก็จะประเมินว่า อ๋อ ร่างกาย 5 ส่วนเนี้ย มีส่วนไหนที่บกพร่องและใช้งานไม่ได้นะคะ ใช้งานไม่ได้ ทำกิจวัตรประจำวันไม่ได้ ยังไม่ได้ประเมินถึงขั้นที่ เขาเรียกอะไรอะ ไปทำงานนะคะ ประเมินแค่กิจวัตรประจำวัน เช่น ใส่เสื้อผ้าได้หรือเปล่า กินข้าวได้หรือเปล่า ยกแขนได้หรือเปล่า มือกำได้หรือเปล่า อย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่ขึ้นทะเบียนคนพิการเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนสิทธิ์การรักษานะคะสำหรับผู้ป่วยที่ใช้สิทธิ์ธรรมดานะคะ เช่นสิทธิ์ 30 บาท สิทธิ์ผู้สูงอายุแบบนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นสิทธิ์คนพิการ แต่ว่าถ้าเป็นสิทธิ์ข้าราชการสิทธิ์จ่ายตรงนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ไปขอรับเบี้ยความพิการที่เทศบาล ในทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็มีคำถามว่าถ้าหายแล้วสามารถที่จะยกเลิกได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ ก็คือให้ทีมแพทย์ประเมินซ้ำนะคะ ว่าไม่มีความพิการแล้วสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ทุกอย่างนะคะ ทีมแพทย์ก็จะประเมินไม่มีความพิการ แล้วก็ไป ถอดชื่อออกจากความพิการในพมจ.ได้ ทุกวันนี้นะคะ มีการ เอื้อประโยชน์ให้กับคนไข้ในช่วงที่เราไม่สามารถใช้กิจวัตรประจำวันได้นะคะ อันนี้นักกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลแล้วก็ทีมแพทย์ก็จะได้เจอเป็นประจำ แล้วก็มีหลายคนสงสัยมีหลายคนถามนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฟื้นฟูต่างๆนะคะ ก็จะได้แจ้งคนไข้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ฟามาตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามสำหรับผู้ป่วยหลายๆท่านนะคะ ที่ติดตามอยู่แล้วก็ที่ฟื้นฟูที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ ว่าอ๋อมันไม่ปกติแล้วอย่างนี้พิการได้ไหม อันนี้บางทีเราก็สงสัยเนาะว่าพิการได้หรือเปล่า อันนี้สามารถมาที่โรงพยาบาลแล้วขอรับการประเมินได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าการขอรับการประเมินไม่ใช่ จะได้บัตรคนพิการทุกคนนะคะ ประเมินเสร็จนั่นหมายความว่า คุณหมอก็จะบอกว่ามีความพิการระดับไหนหรือพิการหรือเปล่าหรือไม่ปกติแต่ยังไม่ถึงเกณฑ์พิการนะคะ อันนี้ฟ้าก็มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับผู้ป่วยที่สงสัยสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องกายภาพบำบัดง่ายๆด้วย ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะ คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ฟ้าก็จะมาตอบคำถามแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยขอบคุณค่ะ